ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มีหลายคนนะครับผมเนาะทักมาบอกบ่าวอีสานแล้วก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวอีสานว่า สอนวิธีโหวตคมชัดลึกผ่านเว็บไซต์หน่อยทำยังไง คลิปนี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานก็เลยจะมาสอนพี่น้องเข้าไปโหวตผ่านเว็บไซต์ ขั้นตอนวิธีทำเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะทางเว็บไซต์จะสามารถเข้าไปโหวตได้ สิบ นาทีต่อหนึ่งครั้งพี่น้องนั่นคือผ่านไปสิบนาทีพี่น้องสามารถเข้าไปโหวตได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะทั้งวันเลย วิธีและขั้นตอนจะเป็นแบบใดไปเบิ่งคลิปนี้นำกันครับ
เบิ่งกันเลยครับ อันดับแรก เข้ามาที่ Google นะครับผมเนาะ นะ ผู้ใดบ่ได้ได้เคยเข้าไปนะครับผมเนาะให้พิมพ์คำว่า คมชัดลึกนะครับผมเนาะอ่าจะขึ้นว่าคมชัดลึกอวอร์ดพี่น้องพี่น้องกดเข้าไปเลย คมชัดลึกอวอร์ด ก็สิมาหน้านี้เนาะครับผมเนาะ เค เอ สาม ลูกทุ่งยอดนิยมเห็นบ่พี่น้องถ้าพี่น้องบ่กดเข้าไปตรง เค เอ สาม พี่น้องก็กดเข้าไปตรงนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เพื่อคนบ่เคยเข้าไป ก็จะมาหน้านี้นะครับผม หน้านี้จะเป็นเก้าสาขา ที่ อ่ามีการโหวตอยู่ สาขาหนึ่งนะครับผมเนาะสาขาสอง เค เอ สอง เค เอ สาม นี่คือสาขาที่อีหลาน้อยเฮาเข้าชิงนะครับผมเนาะเฮาก็กดเข้าไปเลยพี่น้อง เค เอ สาม กดเข้าไปเลยนะครับผมเนาะกดตรง รูปแคนรูปไม้ล่ะพี่น้อง มาหน้านี้พี่น้องพี่น้องก็เลื่อนลงมานะครับผมเนาะ โฆษณาก็จะขึ้นหลายในเด้อพี่น้องเพราะว่าในเว็บไซต์มีโฆษณาขึ้นหลาย นี่นะครับผมเนาะ เค เอ สาม ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะก็จะขึ้นมาหน้านี้ ลางคนอาจจะไปเลี่ยงแบบนี้ลางคนอาจจะเลี่ยง อ่าเป็น สองซื่อนะครับผมเนาะสอง สองศิลปินเลี่ยงกันนะแต่ว่าอันนี้เลี่ยงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตามลำดับคะแนนณขนาดนี้เลยพี่น้อง ต้องว่าตามลำดับคะแนนณขนาดนี้นะครับผมเนาะนะเอามาอ่านรายละเอียด การโหวตต้องสมัครสมาชิกเว็บไซต์คมชัดลึก และเข้าสู่ระบบเพื่อทำการโหวตเท่านั้น ผลโหวตลำดับขั้นต้นเป็นผล คะแนนลำดับจากเว็บไซต์เท่านั้น การจัดอันดับในแต่ละสาขาจะเรียงลำดับตามผลคะแนนที่สรุปทุกวันหลังเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ผลโหวตจะนับเฉพาะชื่อที่กำหนดและจัดส่งผลคะแนนภายในวันที่กำหนดเท่านั้น ระบบการโหวตในเว็บไซต์ สิบ นาทีสามารถโหวตได้หนึ่งครั้งเนี่ยพี่น้องย้ำอีกครั้ง สิบ นาทีโหวตได้หนึ่งครั้งพี่น้องทางเว็บไซต์ อ่านั่นแสดงว่าพี่น้องโหวตสิบนาที ผ่านไปก็เขามาโหวตใหม่ได้นะครับผมเนาะสิบนาทีโหวตได้หนึ่งครั้งสิบนาทีโหวตได้หนึ่งครั้ง ผู้ร่วมกิจกรรมโหวตในเว็บไซต์มีสิทธิ์ร่วมลุ้นบัตรเข้าร่วมงานจำนวนห้าใบสำหรับท่านที่โหวตสูงสุดอันดับหนึ่งของแต่ละสาขา ระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สี่ พฤศจิกพฤษภาคมนะครับผมเนาะ สี่ พฤษภาคม คำตัดสินของ ทางคณะกรรมการถือเป็นเด็ดขาดและสิ้นสุดอ่าอันนี้คือ กฎในการโหวตนะครับผม โหวตจังใดกดเข้าไปเลยพี่น้อง นี่ละมองรูปอีหลาน้อยเฮาเวละ ก็จะขึ้นหน้านี่แล้วก็ผมเนาะเข้าสู่ระบบมาพี่น้องเขียนข้อกำหนดบ่ที่ข้อหนึ่งนะครับผมเนาะที่ การโหวตต้อง ลงทะเบียนในการโหวตนะพี่น้องจะเลือกลงทะเบียนผ่าน Google Google นั่นคือ อ่าใช้อีเมล ของพี่น้องในการโหวตในการลงทะเบียนหรือ ใช้ ไลน์ นะครับผมเนาะเชื่อมต่อ กับ ไลน์ ของพี่น้องก็ได้เขาก็มาอ่านนโยบายนะครับผมเนาะของเพิ่นก่อนนโยบายควบคุมข้อมูลส่วนตัว นโยบายควบคุมข้อมูลการใช้คุกกี้เข้ากับมากดถึกใจโอเค บริษัทจะเชื่อมต่อโดย Google นะกดเข้าไป รอนิดนึงนะครับผมเนาะ เนี่ยบริษัทจะ เชื่อมต่อโดย อ่า บริษัทจะเชื่อมต่อโดยนะครับผมเนาะใส่ อีเมลของบริษัทแหละพี่น้องในการเชื่อมต่อดำเนินการในชื่อบ่าวอีสานบ่าวอีสานก็จะดำเนินดำเนินการ ดำเนินการนะครับผมเนาะกดดำเนินการ หมายเหตุอันดับคะแนนของผู้ร่วมโหวตอัปเดตทุกวันเวลาเที่ยงคืนพี่น้องผู้ร่วมโหวตที่มีคะแนนโหวตสูงสุดอันดับหนึ่งในแต่ละสาขาจะได้รับรางวัลพิเศษบัตรสำหรับเข้าร่วมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด สาขาละหนึ่งรางวัล รางวัลละห้าใบนะครับผมเนาะอ่าตามนี้เลยพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่การโหวตต้องสมัครสมาชิกเว็บไซต์คมชัดลึกอ่าคือยังบริษัทลงทะเบียนไปแล้วพี่น้อง เนี่ยการลงทะเบียนหนึ่งครั้ง คือเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนาะพี่น้อง อีกสิบนาทีพี่น้องสามารถเข้ามากดโหวตได้เลยนะครับผมเนาะไม่ต้องลงทะเบียนซ้ำบ่ต้องอ่า ลงทะเบียนกับคมชัดลึกซ้ำพี่น้องสามารถโหวตได้เลยต่อไป อันนี้บ่าวอีสานเอาอีกเครื่องนึงนะครับผมเนาะปกติบ่าวอีสานจะโหวตให้อีหลาน้อยอีกเครื่องนึง อ่าเพราะว่าอยากทำขั้นตอนให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็เลยต้องมาเลือกเริ่มใหม่นะครับผมเนาะ ในการทำขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่าก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับผมเนาะหรือสงสัยตรงไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาถามบ่าวอีสานได้พี่น้อง ง่ายๆถือว่าเป็นการจับมือทำเลยนะครับผมเนาะอ่า ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้อง เอฟ ซี หลาน้อยแฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยเฮานะครับผมเนาะในการโหวต ย้ำอีกครั้งสิบนาทีเข้ามาโหวตใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง
ครับเป็นจั่งใดกันแน่พี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องและก็ เอฟ ซี หลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ก็ซอยกันเข้าไปโหวตให้หลาน้อยเฮาพี่น้องให้ได้อ่าแชมป์อีกหนึ่งสมัยนะครับผมเนาะผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ อ่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็สามารถ อ่า กดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะแชร์ออกไปให้แฟนคลับ เอฟ ซี หลาน้อยเฮา เบิ่งต่อกันได้หรือ อ่า บอกต่อนะครับผมเนาะในวิธีการโหวต แต่ละขั้นตอนทำยังไงผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งทางเว็บไซต์คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะเหมือนกับทาง เพจและทาง TikTok อ่าคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งหมด อ่านั่นคืออีหลาน้อยเฮาจะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับคะแนนที่พี่น้องซอยกันเข้าไปโหวต ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมเนาะต่อ อ่า คะแนนในการโหวตต่อพี่น้อง เอฟ ซี หลาน้อยเฮาบ่น้อยก็หลาย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำนำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮาคือว่าติดๆขัดๆแบบนี้ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ